สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑามาศ สารมโน วันนี้จะมานำเสนอปฏิบัติการที่ สอง Docker Compose Postgres นะคะ อันดับแรกเราก็จะสร้างโฟลเดอร์ก่อนนะคะ จะสร้างที่ Desktop นะคะ แล้วก็ ซี ดี เข้าไปที่ lab ศูนย์สอง นะคะ ต่อไปก็จะไปที่ Docker Desktop นะคะ เพื่อที่จะลงลง Postgres นะคะ คำสั่งก็คือ docker pull postgres นะคะ อันนี้คือหนูลงไว้แล้วนะคะ ก็จะต่อไปก็จะลงอีกอันนึงก็คือ pg admin สี่ นะคะ คำสั่ง pull command ก็คือ docker pull dpage slash pg admin สี่ นะคะ อันนี้คือลงไว้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะไปเช็คที่ Docker นะคะ ไปที่ image นะคะ อันนี้คือลงแล้วนะคะ มันก็จะขึ้น dpage pg admin สี่ แล้วก็ postgres นะคะ ต่อไปก็จะเข้าไปที่ Visual Studio Code นะคะ เราก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมานะคะ ชื่อว่า docker compose dot yml ค่ะ ขออนุญาตก๊อปข้อมูลนะคะ ค่ะ ในไฟล์นี้นะคะ ก็จะมี เราก็จะมี service db image ก็คือ postgres นะคะ volume ก็คือ mydb นะคะ อันนี้คือเราตั้งว่า mydb ค่ะ restart always นะคะ port คือใช้ port ห้าสี่สามสอง นะคะ environment postgres password ก็คือ หนึ่งสองสามสี่ นะคะ network ตั้งว่า เอ บี ซี network ค่ะ พี จี โฟร์ depend on แล้วก็ db image ก็คือ dpage pg admin สี่ นะคะ restart always port ก็คือ port แปดศูนย์แปดศูนย์ นะคะ Environment pgadmin default email อันจะตั้งเป็น postgres at domain dot com นะคะ pgadmin default password จะตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ Network ก็คือ abc network ค่ะ Network ตรงนี้ก็คือ abc network นะคะ Volume จะตั้งเป็น mydb นะคะ ขออนุญาตเปลี่ยน volume นะคะ จะตั้งเป็น postgresdb ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะไปที่ Terminal นะคะ New Terminal Save ก่อนนะคะ แล้วก็จะพิมพ์คำสั่ง run นะคะ ก็คือ docker ขีด compose up ขีด d นะคะ อันนี้ก็คือได้แล้วนะคะ จะขึ้นสีเขียวแบบนี้ค่ะ ตอนนั้นจากนั้นจะไปที่ Docker นะคะ ไปที่ Container นะคะ อันนี้มันก็จะขึ้นสีเขียวก็แปลว่าได้นะคะ จากนั้นก็จะไปที่พอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ ของ pgadmin สี่ นะคะ อันนี้เราก็จะเข้ามาที่ pgadmin สี่ นะคะ ก็จะล็อกอินเข้าไปค่ะ อีเมลที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นอีเมลที่เราตั้งตรงนี้นะคะ ก็คือ postgres at domain dot com ค่ะ รหัสผ่านก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ จากนั้นก็จะไปที่ add new server นะคะ Server name นะคะ จะตั้งว่า mydb ค่ะ แล้วก็ไปที่ connection นะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็นเลข ไอ พี นะคะ เราก็จะมาที่ Visual Studio Code แล้วก็ไปที่ Docker คลิกขวา แล้วก็ inspect ตรง dpage pgadmin สี่ นะคะ ก็จะ copy เลข ไอ พี ตรงนี้นะคะ ก็จะใส่ password นะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ แล้วก็จะเข้ามาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะทำการ create database นะคะ ก็จะมาที่ schema นะคะ คลิกขวาไปที่ create แล้วก็ schema นะคะ กดที่ schema แล้วก็จะมาที่ table นะคะ แล้วก็คลิกขวา create table นะคะ แล้วก็จะตั้งชื่อ table นะคะ เป็น std ค่ะ แล้วก็จะไปที่คอลัมน์นะคะ แล้วก็จะ add row column นะคะ ก็จะมีตั้ง ไอ ดี data type ให้เป็น integer นะคะ เพิ่มคอลัมน์นะคะ ตั้งเป็น first name นะคะ data type ก็จะให้เป็นวาชาค่ะ ขนาด ห้าสิบ นะคะ add row ตั้งตั้งชื่อเพิ่มคือ last name ค่ะ data type คือวาชานะคะ ขนาด ห้าสิบ ค่ะ แล้วก็จะเพิ่มอีกเป็นอีเมลนะคะ เป็นวาชาค่ะ ขนาด ห้าสิบ ก็จะเซฟนะคะ แล้วก็จะ view row นะคะ ที่เราสร้างเมื่อกี้ค่ะ เพื่อที่จะดู table นะคะ อันนี้จะเป็นคอลัมน์ที่เราสร้างนะคะ ก็จะมี ไอ ดี first name last name แล้วก็อีเมลค่ะ ต่อไปจะเป็นการ insert into ข้อมูลนะคะ ค่ะ คือ std ค่ะ อันนี้ก็จะตามด้วยคอลัมน์ที่เราตั้งเมื่อกี้นะคะ ก็จะมี ไอ ดี first name last name ค่ะ แล้วก็อีเมลนะคะ ต่อไปก็จะเพิ่มข้อมูลนะคะ value ค่ะ อันดับแรกให้ ไอ ดี เป็นหนึ่งนะคะ First name คือ A ค่ะ Last name คือ B นะคะ อีเมลก็จะเป็น ab at gmail dot com นะคะ แล้วก็ semicolon ค่ะ แล้วก็จะคลิก run นะคะ อันนี้คือ insert ข้อมูลได้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะไปดูข้อมูลที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะคะ คลิกขวาไปที่ table ขออภัยค่ะ คลิกขวาไปที่ std นะคะ แล้วก็จะ view แล้วก็ all row ค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นข้อมูลที่เราสร้างนะคะ ไอ ดี คือ หนึ่ง first name คือ A last name คือ B email คือ ab at gmail dot com ค่ะ ต่อไปก็จะดูข้อมูลอีกวิธีหนึ่งนะคะ โดยไปที่ Docker ค่ะ อันนี้ก็จะ log out ออกก่อนนะคะ มาที่ Docker ค่ะ กดที่ Container นะคะ ไปที่ ดี บี หนึ่ง นะคะ มาที่ Terminal ค่ะ จากนั้นพิมพ์คำสั่งดังนี้ค่ะ psql ขีด u postgres ขีด w enter นะคะ แล้วก็ใส่ password ค่ะ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ enter นะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาที่ Postgres แล้วนะคะ แล้วก็จะพิมพ์ backslash l เพื่อเพื่อโชว์ database นะคะ พิมพ์ backslash dt นะคะ เพื่อดู table ค่ะ ก็จะมีชื่อ table ที่เราสร้างนะคะ ชื่อ std ค่ะ ต่อไปพิมพ์ backslash d ตามด้วยชื่อ table นะคะ เพื่อดูโครงสร้างค่ะ ก็มีคอลัมน์ที่เราสร้างนะคะ ก็จะมี ไอ ดี first name last name แล้วก็อีเมลนะคะ ต่อไปเราก็จะดูข้อมูลนะคะ โดยพิมพ์คำสั่งดังนี้ค่ะ select star from และตามด้วยชื่อ table นะคะ คือ std ค่ะ แล้วก็ semicolon ค่ะ ก็จะมีข้อมูลที่เราสร้างนะคะ ไอ ดี คือ หนึ่ง first name คือ A last name คือ B email คือ ab at gmail dot com ค่ะ แล้วก็จะพิมพ์ backslash p เพื่อออกจาก database นะคะ ต่อไปก็จะไปที่ Visual Studio Code นะคะ เพื่อหยุดการทำงานของ Docker ค่ะ แล้วก็จะพิมพ์คำสั่งดังนี้นะคะ Docker ขีด compose ขีด down นะคะ แล้วก็ enter ค่ะ อันนี้คือหยุดการทำงานของ Docker แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเข้าไปเช็คใน Docker นะคะ แล้วก็จะมาที่ Container อันนี้คือ Docker หยุดการทำงานแล้วนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ